ขอแค่มอง
สวัสดีค่ะป้า
สวัสดีค่ะ รับอาหารเช้าเลยไหมคะ
ดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ คุณเบนจะรับอะไรคะ
เออผมขอช็อกโกแลตร้อนแล้วก็ขนมปังก็พอครับ
เออหนูไม่ทานดีกว่าค่ะ
คุณดาครับ
อ่ะ มีอะไรเปล่าคะน่ะเป็นอะไรเปล่าคุณดา
ทั้ง ผมยังไม่ทานเหมือนกันครับคุณป้า
ไปกันหมดเลยอ่ะว่าไงกันล่ะอ่ะก็ทำไงอ่ะเป็นอะไรกันเนี่ยฮะ ไม่ชัดไม่ชัด
ไปแล้วใช่ไหมคะป้า
อุ้ยไปค่ะไปแล้ว
เมื่อกี้ออกไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ผมลืมอะไรบางอย่างนะครับ
ลืมเลยคะก็ถือไปหมดแล้วนี่
ผมลืมขอโทษคุณนะฮะ
ขอโทษเรื่องอะไรคะเราไม่มีอะไรต้องขอโทษกันนี่
มีสิครับ เรื่องที่เมื่อวานผม หอมแก้มคุณโดยบังเอิญนะฮะ
คุณดา คุณดาค่ะไหนคุณดาบอกจะไม่มารับแล้วนะคะก็เลยจัดการซะเลย
ไม่เป็นไรค่ะป้าป้าป้าจัดการไปเลยค่ะ
ป้าครับ ผมยังขอช็อกโกแลตร้อนเหมือนเดิมนะครับ
เอาไงกันแน่คะเดี๋ยวรับเดี๋ยวไม่รับเนี่ยป้าชักงงนะคะ
เอองั้นหนู หนูขอกาแฟร้อนละกันค่ะเอาแก้วเดียวนะคะเพราะว่าหนูจะรีบไปข้างนอกอะค่ะ
ได้ค่ะป้าชงเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
คุณดาจะรีบไปไหนล่ะครับเดี๋ยวออกไปพร้อมผมก็ได้นะฮะ
ค่ะ
คือหนูจะไปคนเดียวอะค่ะป้าจะ ไปช่วยน้ำตาลค่ะ
ค่ะ
ไปช่วยอะไรล่ะครับ อ๋อ แล้วคุณดาจะตามไปแก้ข่าวให้น้ำตาลอีก ผมว่าคุณดาควรเตือนน้องคุณให้ทำตัวดีๆดีกว่านะครับไม่งั้นเราก็ต้องตามแก้ข่าวให้จนไม่รู้จักจบจากสิ้น
ป้าคะเห็นไหมคะหนูอะเป็นห่วงแล้วก็ดูแลน้ำตาลอยู่คนเดียวเลยอะแล้วตอนนี้น้ำตาลก็เสียใจด้วยหนูต้องไปช่วยน้องอะค่ะป้า
จะไปช่วยยังไงล่ะครับคุณดา
คือว่าหนูอ่ะจะไป
คุณดาจะไปไหนก็ไปนะคะป้าไม่ว่าอะไรเลยค่ะและตอนนี้กาแฟมาแล้วนะคะแล้วป้าเนี่ยมีความจำเป็นต้องไปเหมือนกันคุณดาอยากจะไปไหนก็บอกคุณเบนตรงๆเลยบอกกันเองเลยนะคะป้าขอลาไปชงช็อกโกแลตก่อนนะคะ
ว่ายังไงล่ะครับคุณดา จะออกไปไหนล่ะครับ
ฉันจะออกไปดูฤกษ์แต่งงานให้คุณกับยายน้ำตาล
เลิกแต่งงานเหรอครับ
ดูเรื่องแต่งงาน
ใช่ค่ะ ก็ฉันอยากให้คุณบังคับคุณเบนให้จัดงานให้เร็วที่สุดนะคะฉันไม่อยากให้น้ำตาลต้องมีข่าวเสียๆอีกอ่ะ
ผมว่า รอสักพักจะดีกว่ามั้ง
อุ๊ยจะให้รอถึงคลอดเลยเหรอคะฉันรอไม่ไหวแล้วนะคะฉันเห็นน้องต้องร้องไห้แล้วก็เสียใจเพราะว่าคุณเบนไม่สนใจตอนนี้แกก็เลย ประชดไปคบกับด้วงจนกลายเป็นข่าวใหญ่เลยอะค่ะ นะคะน้องยังเด็กอยู่ฉันไม่อยากให้เขาคิดมากแล้วก็ทำอะไรประชดเพราะความน้อยใจอีกอะค่ะ
เหรอ อ่ะก็ได้ก็ได้ผมจะคุยกับเบนให้นะ แต่ผมว่า ตอนนี้คุณดาควรจะไปเตือนเบน ให้พาน้ำตาลไปฝากครรภ์ก่อนจะดีกว่ามั้ง เพราะว่าเรื่องนี้สำคัญกว่าเรื่องอื่นนะ
จริงด้วยอ่ะ โอ้ยงั้นฉันฉันขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
อายุยังไม่เท่าไหร่เลย ทำไมสร้างเรื่องได้ขนาดนี้
นี่คุณ
คุณยอมพูดกับผมแล้วเหรอครับ หรือว่าคุณต้องมีล่าม เดี๋ยวผมไปตามพระเพนมาให้นะ
ไม่ต้อง ฉันก็ไม่ได้อยากพูดกับคุณนักหรอก
อ้าว งั้นคุณคงต้องมีเรื่องที่อยากจะบอกผมใจจะขาดแน่ๆเลย
ฉันอยากให้คุณพายายน้ำตาลไปฝากท้องที่โรงพยาบาล
คุณพาไปเองก็แล้วกันนะครับ ผมไม่มีเวลา
เฮ้ยนี่คุณ คุณเป็นพ่อภาษาอะไรอ่ะ เมียตัวเองท้องก็ต้องพาไปฝากเองดิจ้างคนอื่นก็จัดการทุกเรื่องได้ไงเรา
พวกคุณนั่นแหละที่โยนทุกอย่างมาให้ผมรับผิดชอบ
นี่คุณเป็นคุณเป็น
โอเคโอเคโอเค ผมขี้เกียจทะเลาะกับคุณแล้ว เพราะถึงยังไงคุณก็ต้องบังคับให้ผมไปอยู่ดี เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพาน้ำตาลไปฝากท้องเองก็แล้วกันนะครับ พอใจหรือยังครับ
ดี
เข้ามา
มีอะไรเหรอคะ
เรื่องแก้ข่าวให้น้ำตาลเป็นยังไงบ้าง
เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้วงก็ออกมาปฏิเสธว่าเป็นการเล่นกันแบบเพื่อน นักข่าวก็เลยเลิกซัก แต่กลับมาถามเรื่องท้องของน้ำตาลแทน
ก็ดี ให้นักข่าวเล่นเรื่องน้ำตาลท้องกับเบนนั่นดีแล้ว เผื่อว่าจะลงเอยได้จริงๆไงจะได้จบๆสักที
แต่คุณสั่งให้น้ำตาลเก็บตัวเงียบห้ามให้ข่าว แล้วนักข่าวจะเอาข่าวมาจากไหนกันล่ะคะ วันๆก็จะมีแต่ข่าวสงสัยว่าท้องหรือเปล่า สงสัยไปสงสัยมาก็แค่นั้น
ผมเพิ่งบอกให้คุณดาเตือนเบนให้พาน้ำตาลไปฝากครรภ์ คุณก็จัดการให้นักข่าวคอยตามดูก็แล้วกัน
ค่ะ
เฮ้ยนั่นมันน้ำตาลนี่
คุณนีราประเสริฐวิวัฒน์ค่ะ
ค่ะ
พี่เบน พี่เบนไปด้วยนะคะ
อย่าเลยครับ น้ำตาลจะได้คุยกับหมอสะดวกกว่า
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ น้ำตาลอยากมีคนไปช่วยให้กำลังใจอะไปนะไป
เฮ้ยนี่มันแฟนน้ำตาลนี่ มากับแฟนจริงด้วยอ่ะ
อันนี้ยาบำรุงครรภ์นะคะ ให้ทานหลังอาหารสามมื้อและก่อนนอนนะคะ ถ้าเกิดมีอาการแพ้มากก็ให้ทานยาแก้อาเจียนด้วยนะคะเซ็นรับด้วยค่ะ
นักข่าวไปครับ
เฮ้ยนั่นก็ใช่นี่ก็ใช่ น้ำตาลน้ำตาลจริงๆด้วย หลังจากประกาศแต่งงานสายฟ้าแลบและปฏิเสธไม่ได้ท้องก่อนแต่งแต่ในที่สุดความจริงก็เปิดเผย
น้ำตาลมันท้องเหรอ
คำตอบประจำสัปดาห์ที่แล้วคือ และนี่คือหมายเลขผู้โชคดีค่ะ ผู้โชคดีจะได้รับการติดต่อกลับจากทางสถานีค่ะ
กับแค่การยอมรับอย่างลูกผู้ชายเนี่ยคุณยังทำไม่ได้เลย
มันคงไม่ดี ผ่านในสายตาเธอเสมอ
ผมบอกแล้วครับว่าผมจะไม่มีทางแต่งงานกับน้ำตาลจริงๆ
ทุกคราวที่เจอ
แกพูดเหมือนแกมีคนรักอยู่แล้วอย่างนั้น
ไม่ไว้ใจสักครั้ง
ก็คุณเป็นพ่อของเด็กในท้องน้ำตาลนี่คะ
น้ำตาลไม่ใช่เมียผม
ถึงมองกันอย่างไรก็ตามแต่ว่าฉันจะไม่หมดหวังเพราะสักวันเธอนั้น
และเด็กในท้องก็ไม่ใช่ลูกของผม
ก็จะเข้าใจ เธอตัดสินยังไงวันนี้คงต้องยอมทุกอย่าง หวังแค่สักวันจะมีสักทางทำให้เธอเปิดหัวใจ คนคนนี้ที่ไม่ดีพอ จะขอก็รอแต่เธอ